มุมนึงก็ก็รุนแรงพี่น้องว่าเวลาไลฟ์สดนะ น้องมนต์นี่แทบจะเป็นคนไม่บ่มีเหตุผลบ่มีกาลเทศะอยากตอบยังก็ตอบยังง้อยังก็บอกเดี๋ยวต่อไปว่าจะเจอเรื่องคักคนนี้เรื่องโน่นนี่นั่นแนะนำมามาเบียดกับขอบคุณหลายๆบางที่เขาก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าน้องมนต์นี่แล้วก็แม่นอยู่จิตใจแล้วก็ย่ำแย่พี่น้องจิตใจเราอาจจะย่ำแย่แล้วเจอเรื่องว่าเป็นเรื่องมากก็เยอะแยะในชีวิตเราตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมานี่เราอยากเป็นคนแบบว่าแบบว่าคิดเป็นบ้านเท่านั้นแม่นอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ได้บอกให้คนมั่วซั่วถ้าบ่มีคนมาพิมพ์บอกให้เล่าโน่นนี่นั่นมาบอกแดงกันครอบครัวพวกข่อยเล่าก็บ่ตอบพี่น้องที่เราตอบก็บอกแล้วเราตอบเป็นรายบุคคลเราบ่ได้เว้าความเอาร่วมการนำเสียงว่าอาจสิเบิ่งตรงๆห้วนๆรุนแรงพี่น้องต้องเข้าใจนั่งเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วบอกเฉพาะคนบ่ได้เว้าความร่วม คนอื่นผู้ใดพิมพ์มาดีแล้วก็บอกน้ำดีพี่น้องแล้วบ่ได้ถึงเป็นบ้าขนาดแบบสิด่าไปหมดส่วนทุกแก่แล้วพี่น้องเลยหรือไม่ก็บางที่เราก็อ่านแล้วก็ตีความหมายบ่ออกสินะแบบสมมติว่าเพิ่นแนะนำมาดีแต่ว่าคนเฮาอยู่ในใจมันคิดว่ามีแต่คนด่าเพราะว่ามีคนออกช่องมาบอกให้หมู่เฮาอยู่เมืองนอกอยู่เมืองนอกก็ล่ะพี่น้อง มีช่องมาโจมตีหมู่เฮาหลายๆแล้ววันนี้คอมเมนต์ก็บอกให้โน่นนี่นั่นเราก็เลยเกิดความอาจจะมีความหวาดระแวงเลยว่าคิดว่าคนที่เว้าใส่นะบางที่ผู้เพิ่นเมียนดีๆมาอ่านก็ตีความหมายผิดแล้วครับ แล้วก็เว้าออกไปใส่เพิ่นสิแล้วเพิ่นก็เครียดพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า ข่อยอุตส่าห์เมียนแนะนำดีๆกรรมดาข่อยจริงๆจริงๆถ้าเราตีโจทย์ออกเราสิบ่ด่าหรอกพี่น้อง สิ่งที่เราด่าก็คือว่าเราอาจสิอ่านแล้วเราบ่เข้าใจความหมายอาจเป็นได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเรากับคนลาวเนาะพี่น้องเราอยู่ฟังคุณแล้วมาอ่านไทยเฮาบางทีเราอ่านออกเนี่ยบ่ออกเนี่ยอาจจะตีความหมายผิดเขามีก็ขอโทษแทนเมียเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ขอโทษเฉพาะคนที่ว่าเพิ่นพิมพ์มาดีแล้วน้องมนต์เข้าใจผิดเด้อแต่คนที่ด่าเราเราด่าขึ้นเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะต้องเข้าใจนะบางทีว่าขอโทษขอโทษเฉพาะคนที่พิมพ์มาดีแนะนำดีแต่ว่าน้องมนต์เราอ่านแล้วเราเข้าใจผิดเนาะพี่น้องเนาะ เออแต่จริงๆแล้วน้องมนต์เราไม่ได้มีอย่างเนาะพี่น้องอย่างว่าอยู่ลำเล่ามาสิบกว่าปีเนี่ยเป็นคนใจกว้างใจดีถ้าเล่นน้ำเพื่อนน้ำฝูงไม่มีเอาเปรียบคนคนคนนี้อันนี้ไม่ได้ยอมเมียได้ถามญาติพี่น้องหรือถามคนที่มาเล่นน้ำเล่าก็ได้ผู้ใดมาสัมผัสกับเรามาเล่นน้ำเล่าถามพี่วันก็ได้เรามีแต่ให้น้องมนต์นะ จิตใจเป็นคนดีคนใจกว้างคนบ่ใจแคบน้องมนต์นะอย่างพี่วันมาเล่นน้ำนี่ยกยังให้เขามาเลยเด้กันแนวในเพิ่นบ่ใส่นะผมมีมาขายเอาให้ซื้อใกล้กับเครื่องบ้านเครื่องเฮียนเนี่ยในเพิ่นบ่ได้ใส่มันยกให้พี่วันมันหลดอ่าอันนี้ยกตัวอย่างเนาะแต่คนอื่นบ่ไปอย่าไปยกตัวอย่างเห็นกันรู้ๆอยู่ผู้ใดเขามาในชีวิตเราเราเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย